สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงตามราศีนะคะ ว่าในปี 2568 นี้ ในแต่ละราศีจะมีเรื่องของการเงิน การงาน ความรักและสุขภาพนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มจากราศีเมษกันเลยค่ะ คนที่เกิดราศีเมษนะคะ จะมีเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานของคนราศีเมษนั้นในปี 2568 นี้ การงานจะ ต้องบอกว่าจะมีในเรื่องของการงานที่ต้องใช้ความคิดนะคะ และงานนั้นเนี่ยจะแสดงถึงความสามารถของคุณค่ะ คุณจะแสดงความสามารถในเรื่องของการงานได้อย่างโดดเด่นนะคะทำให้ ใครหลายๆคนนะคะ ที่เป็นหัวหน้าคุณ หรือ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็จะทำผลงานในเรื่องของโปรเจกต์หรือว่าการ present นะคะ ได้อย่างโดดเด่นนะคะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เห็นผลงานนะคะ แล้วก็ อาจจะมีของรางวัลให้นะคะ และเรื่องของการเงินล่ะคะ ในปี 2568 นี้ คนราศีเมษการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินของคนราศีเมษนะคะ การเงินของคุณนั้น จะ เป็นในลักษณะของ ในเรื่องของการ เป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ มาจากการทำงานหรือว่าการทำงานนั้นนะคะ มาในเรื่องของการที่อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้รับเงินนะคะ เป็นจ็อบนะคะ หรือ เป็นทิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ ถ้าใครนะคะที่เป็น มีในเรื่องของการงานที่ เขาเรียกว่า เป็นการงานที่มีลักษณะของการเดินทางไปที่ต่างๆนะคะ คุณอาจจะได้เงินจากการลงทุนหรือการงานที่เป็นเงินพิเศษด้วยนะคะ ความรักของคนราศีเมษนั้น ในปี 2568 นั้น ต้องบอกว่า ความรักของคุณ ยังไม่มีเข้ามานะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คุณจะค่อนข้างจะ มุ่งไปทางการงานซะมากกว่านะคะ ยังไม่ได้ สนใจในเรื่องของความรักมากนักนะคะแต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคุณก็อาจจะให้เวลากับการทำงานมากกว่าการที่จะมีเวลาให้กับคนรักนะคะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะในปี 2568 ของคนราศีเมษนั้น สุขภาพของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะสุขภาพของคนราศีเมษนั้นนะคะ ต้องบอกว่าสุขภาพดีเลยค่ะไม่มีปัญหาในด้านสุขภาพนะคะแล้วก็ คุณค่อนข้างที่จะ มีสุขภาพจิตที่ดีด้วยนะคะ ขอสรุปนะคะคนที่เกิดราศีเมษนะคะ การงานของคุณนั้นจะโดดเด่นนะคะเข้าตากรรมการเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะและ อาจจะมีของขวัญของรางวัลให้กับคุณค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะก็จะแสดงผลงานให้กับครูอาจารย์ได้เห็นนะคะถึงผลงานของคุณนะคะ อาจจะ ทำให้อาจารย์เนี่ย ได้ ให้คะแนนคุณดีเลยค่ะ คนที่เกิดราศีเมษนะคะการเงิน ก็จะเป็นเงินที่อาจจะเป็นเงินที่ได้จากการเดินทางนะคะเป็นทิปเป็นเงินที่ได้เป็นงานจ็อบๆมานะคะ แต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะในช่วง ปีหน้านี้นะคะหรือปี 2568 นี้นะคะ ความรักของคุณยังไม่โดดเด่นค่ะส่วนใหญ่ก็จะมุ่งเน้นต่อ กับเรื่องของการงานจะมากกว่านะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพของคนราศีเมษในปี 2568 นี้ดีมากๆเลยค่ะแข็งแรงดีทั้งสภาพกายและสภาพใจค่ะ ก็ขอให้คนราศีเมษทุกคนนะคะในปี 2568 นี้โชคดีกันค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ